สวัสดีครับ ท่านที่จะสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความ ภาคทฤษฎีรุ่นที่ หกสิบ นะครับ คลิปนี้ผมมาพบกับพวกเรานะครับ ในคืนก่อนที่จะทำการสอบสักประมาณ สอง คืนนะครับ อย่างน้อยก็คืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้นะครับ เราจะสอบกันวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนทำข้อสอบแล้วนะครับ แต่จะสอนว่าเวลาที่เราเข้าไปในห้องสอบนะครับ หรือว่าเวลาที่เราวางแผนเนี่ย เราจะวางแผนทำข้อสอบอย่างไร บริหารเวลาอย่างไรนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ ท่านใดที่มีคำถามก็อาจจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลามันก็จะกระชั้นไปหน่อยนะครับ ผมจะเพิ่มหน้านะครับ เพื่อที่จะอธิบายให้เราฟังง่ายๆนะครับ ว่าเวลาที่เรามีเวลาในในห้องสอบเนี่ย เรามีเวลาทั้งหมด สี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับประมาณ สองร้อยสี่สิบ นาทีใช่ไหมครับ เพราะว่าชั่วโมงหนึ่งก็ หกสิบ นาที สองร้อยสี่สิบ นาทีเนี่ย พวกเราจะทำข้อสอบอย่างไร เราจะแบ่งเวลาอย่างไร ให้เราสามารถจัดการข้อสอบได้ทันเวลา การทำข้อสอบเนี่ยครับ ก็มีคนอยู่สองประเภทนะครับ มีอยู่สองประเภทนะครับ อย่างเช่นประเภทแรกคือทำข้อหนึ่งก่อนเลยนะครับ ทำอัตนัยก่อน คนอีกประเภทหนึ่งก็อาจจะทำปรนัยก่อน คือทำกากบาทก่อนนะครับ ไม่ได้สนใจว่าจะปรนัยอัตนัยเป็นเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าทำปรนัยก่อนนะก็จะมีคนประเภทนี้นะครับ ส่วนคนที่ทำอัตนัยก่อนเนี่ย ก็จะมีทั้งทำทำข้อง่ายก่อนนะครับ ทำข้อง่ายก่อน แล้วก็มีคนที่ทำตามลำดับคำสั่งนะไม่สนใจว่าง่ายหรือยากนะเขาให้ทำข้อหนึ่งก็ทำข้อหนึ่งก่อนนะทำข้อสองก็ทำข้อสองก่อน อย่างเนี้ยนะครับ ทีนี้เวลาทำข้อสอบเนี่ย ในกระดาษคำตอบเนี่ย เขาไม่ได้บังคับนะครับว่า เขาไม่ได้บังคับว่า เราจะต้อง ทำข้อหนึ่งก่อน ข้อสองก่อนนะครับ ท่านเขียนข้อห้าก่อนนะท่านทำข้อห้าเป็นนะครับ ข้อห้าสมมุติข้อห้าเป็นเรื่องมัญญาติทนายความสมมุตินะครับ ท่านก็เขียน ข้อห้าก่อนได้เลย หลังจากนั้นท่านเปลี่ยนกระดาษแผ่นใหม่ นะครับ ท่านทำข้อสี่ นะเปลี่ยนกระดาษแผ่นใหม่อีกข้อหนึ่งท่านทำข้อหนึ่ง ท่านทำเรียงตามลำดับที่ท่านทำได้ ข้อสอบไม่ได้บังคับว่าท่านต้องทำเรียงลำดับนะครับ การสอบอย่างนี้การสอบเนติบัณฑิตก็จะเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้บังคับว่าท่านต้องทำเรียงข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ก็มีนักศึกษาบางท่านก็จะทำ จะทำเรียงนะครับไม่ไม่สนใจว่าจะทำได้ไม่ได้ก็ถ้าข้อหนึ่งทำไม่ได้เขาก็ยังจะทำข้อหนึ่งเขาก็จะใช้เวลาทำข้อหนึ่งไป นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเรา เราชอบแบบไหนนะครับเรามีหลายประเภทนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะแต่ว่าไม่ว่าจะทำแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คนทุกคนเนี่ย ต้องเริ่มจากการอ่านข้อเท็จจริง ถูกไหมฮะ ทุกคนต้องอ่านข้อเท็จจริงไม่งั้นถ้าไม่อ่านข้อเท็จจริงจะทำได้อย่างไร ลำดับที่สองคือทุกคนต้องอ่านคำสั่ง กระบวนการอ่านข้อเท็จจริงอ่านคำสั่งเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นก่อนที่ ก่อนที่คนสองประเภทนี้จะเกิด เข้าใจไหมฮะคือกระบวนการอ่านคำสั่งกับการอ่านข้อเท็จจริงเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นก่อนไอ้กระบวนการที่คนสองประเภทนี้จะเกิดถ้าอ่านสอง สองอย่างนี้ทำสองอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือการอ่านข้อเท็จจริงกับการอ่านคำสั่งแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มแล้วว่าเขาจะทำอะไรก่อน นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา นะอย่างผมเนี่ยผมเลือกทำปรนัยก่อน เพราะผมเนี่ย ตอนนั้นที่สอบนะครับมีความคิดว่า ไอ้เจ้าปรนัยเนี่ย นะครับมันเหมือนกับเรา เราออกเรือ เราเราอ่านความรู้ไปเนี่ยนะครับ ปรนัยเนี่ยมันอาศัยความความรู้เยอะมากมันเป็นความจำไอ้ความรู้ที่ว่านี่คือรู้ไปเพราะว่าจำได้ ทีนี้พอเนื้อหามันเยอะมากในสมองเราเราคิดเยอะ เนี่ยพอเราไปทำปรนัยเนี่ย ถึงเวลาเรา เราทำมันก่อนเลยเพราะเราจะเอาของบนเรือบนในสมองเราเนี่ยทิ้ง นะเราจะต้องสละทิ้ง อย่างปรนัยมีช้อยหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วปรนัยก็มีโจทย์ใช่ไหมครับปรนัยก็มีข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นโจทย์ถามมาข้อใดถูกข้อใดผิดข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ผมเนี่ย ผมอ่านปรนัยเนี่ยผมทำปรนัยก่อนยี่สิบนาทีแรกผมทำปรนัยเสร็จเลย ผมเลือกเนี่ยผมก็จะเลือกไว้เลยว่า อย่างในข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งปรนัยผมอ่าน ไม่เกินไม่เกินนาทีฮะประมาณครึ่งนาทีเนี่ยผมผมได้คำตอบแล้ว ถ้ามันตอบได้มันจะตอบได้เลย ผมจะวงไว้เลย วงไว้ แล้วก็ไปดูข้อสอง สมมุติข้อสองนะครับ ข้อสองมีหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ผมอ่านอีกครึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีคิดด้วยตัดสินใจด้วยผมเอาข้อหนึ่งผมวงข้อหนึ่งไว้ก่อน ข้อไหนไม่ได้ผมข้ามสมมุติข้อสามผมอ่านแล้ว ครึ่งนาทีแล้วผมไม่เข้าใจผมยังหาคำตอบไม่ได้ผมข้าม ผมไปข้อสี่ผมไปข้อห้าข้อหกไปเรื่อยๆจนครบยี่สิบข้อ ผมจะใช้เวลาตรงนี้ไม่เกินยี่สิบนาที พวกเราสังเกตไหมครับว่าเวลาทำปรนัยเนี่ยคือถ้ามันอ่านแล้วมันเข้าใจมันได้เนี่ยมันได้เลย แต่ถ้ามันไม่ได้มันติดปุ๊บเนี่ยมันหาคำตอบไม่เจอ มันคือการสุ่มแหละที่เหลือ ทีนี้ผมยังไม่ ไม่ได้เอาไปฝน ไม่ได้เอาไปฝนในกระดาษคำตอบนะครับคือกระดาษคำตอบเขาไม่ได้ให้เรากากบาทนะครับแต่ถึงเวลาเขาให้ฝนเป็นไอ้ช่อง แล้วก็ฝนให้มันฝนเป็นถมดำมันนะครับให้เต็มช่องว่าเราเลือกข้อไหน เรายังเรายังไม่เลือกผมยังไม่ไปไม่ไปฝน เพราะผมจะเก็บเอาไว้ว่าเดี๋ยวพอเหลือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยผมค่อยกลับมาฝน หรือบางท่านอาจจะฝนตอนนั้นเลยก็ได้ก็จะมีกระดาษ คำตอบที่เป็นกลมๆกลมให้เราฝนนะครับ เราก็อาจจะเลือกข้อไหนได้แล้วเราฝนเลยก็ได้ แต่ข้อไหนที่ไม่ได้เว้นท่านเว้นเลยท่านอย่าไป จมอยู่กับข้อนั้นห้านาทีสิบนาทีอย่า ไม่งั้นท่านจะเฟลแล้วท่านจะเสียความมั่นใจ และที่สำคัญที่สุดเวลาท่านจะเสีย ผมเป็นคนเลือกแบบนั้น นะผมเป็นคนเลือกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมจะอธิบายหรือว่าจะแนะนำให้พวกเราทำตามผม นะส่วนท่านไหนไม่ทำตามไม่เป็นไรนะครับ ผมจะแนะนำว่าเราเริ่มทำปรนัยก่อนนะยี่สิบนาทีแรกเราทำปรนัยก่อน การทำปรนัยเนี่ย ยี่สิบนาทีตรงเนี้ย อาจจะล่วงเลยไปถึงสามสิบนาทีได้ เพราะว่าท่านเองท่านก็ต้องเขียน อย่างน้อยก็ต้องเขียนเลขผู้เข้าสอบใช่ไหมฮะเลขประจำตัว ในกระดาษคำถาม ต่างๆท่านก็ต้องเปิดเอกสารเช็คดูว่าเฮ้ยเขาให้เอกสารมาครบหรือเปล่า เขาให้คำตอบมาเออโทษฮะเขาให้กระดาษคำถามมาครบไหมท่านต้องตรวจสอบ เพราะฉะนั้นครึ่งชั่วโมงแรกเป็นครึ่งชั่วโมงแห่งแห่งการปรับตัวให้ผ่อนคลาย เรามีสองร้อยสี่สิบนาทีใช่ไหมครับ เรามีสองร้อยสี่สิบนาทีเนี่ย ผมบอกไปแล้วว่าท่านใช้สามสิบนาทีแรก นะ นะไม่ใช่ท่านหลักผมนะครับ เราใช้สามสิบนาทีไปกับการ ปรับตัว นะ แล้วก็ทำปรนัย เนี่ยทำปรนัยทำกากบาทเลยถ้าทำวงกลมเนี่ยเนี่ยเลือกคำตอบถ้ามันได้มันได้เลย ถ้ามันไม่ได้มันไม่ได้ ท่านอาศัยเวลาตอนหลังมาเดา ไอ้ข้อที่ผมเว้นไว้ก็อาจจะมีสักสี่ข้อห้าข้อ ผมก็เว้นไว้เอาไว้ว่าเดี๋ยวพอ ผมมาฝนคำตอบตอนหลังเนี่ยผมมาเดา ผมเดาผมไม่เสียดายเพราะว่าผมเดาแค่สี่ห้าข้อเพราะฉะนั้นผมมั่นใจสิบกว่าข้อเนี่ยผมไม่เสียดายแล้วปรนัยผมได้สิบสองคะแนนเนี่ยผมผมมั่นใจแล้วว่าโอเคตามเป้าหมาย สามสิบนาทีแรกผมทำปรนัย แล้วก็ปรับตัวนิดหน่อยเขียนชื่ออ่านดูรายละเอียดใน กระดาษคำถามนะกระดาษคำตอบที่เขาให้มาว่าครบไหม พอยี่สิบนาทีต่อมา ยี่สิบนาทีต่อมาเนี่ย ผมต้องเริ่มอ่านข้อเท็จจริงแล้ว ผมอ่านข้อเท็จจริงเนี่ย ผมเริ่มคิดแล้ว ว่าข้อเท็จจริงที่ให้มาเนี่ย เป็นเรื่องละเมิดเป็นเรื่องผิดสัญญา นะอย่างปีที่ผมสอบเป็นเรื่องสัญญากู้ยืม ผมก็เข้าใจแล้วว่าเออบริษัทดวงดีไอทีเนี่ยมันให้พนักงานมันกู้ตังค์มันกู้ยืมเงิน ปรากฏไอ้เจ้าพนักงานก็มีคนค้ำเอาใครสักคนหนึ่งมาค้ำ ปรากฏว่าพนักงานคนนี้ก็เบี้ยวก็ไม่ยอมจ่ายหนี้สุดท้ายบริษัทดวงดีไอทีก็เป็นโจทก์ฟ้อง บริษัทเขาให้กู้เพราะว่าเขามีกองทุนสวัสดิการอะไรของเขาเนี่ยนะครับ นักศึกษาก็ไม่ต้องไปสนใจว่า เฮ้ยบริษัทมันจะให้กู้ได้ยังไง มันเป็นบริษัททำเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที ก็มันก็มีอยู่ในวัตถุประสงค์ของบริษัทอะ แล้วข้อสอบนะฮะถ้าเขาบอกให้ บริษัทเนี้ยเป็นคนให้กู้ได้แสดงว่าได้ พวกเราอย่าไปหักหักหักหน้าหักธงเขาว่าเฮ้ยไม่ได้บริษัทให้กู้ไม่ได้ไม่ใช่ นะครับข้อสอบสั่งมาอย่างไรแสดงว่าทำได้ ทีนี้สามสิบเอ่อยี่สิบนาทีผมอ่านข้อเท็จจริงรอบแรก ผมอ่านข้อเท็จจริงหนึ่งเนี่ยผมใช้คำว่าข้อเท็จจริงรอบหนึ่งนะครับ ผมก็อ่านพอทำความเข้าใจเรื่องเริ่มเห็นเค้าลาง แล้วผมก็อ่านคำสั่ง ผมอ่านคำสั่งแล้วว่าคำสั่งให้ทำอะไร ช่วงยี่สิบนาทีนี้เป็นยี่สิบนาทีสำคัญเพราะว่าท่านก็จะจะรู้แล้วว่า เอ่อข้อสอบมาไม้ไหนมาแบบ มาแบบทำได้แน่นอนหรือว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างหรือว่าทำไม่ได้เลยเพราะว่าท่านอ่านคำสั่ง มันจะมันจะเห็นแล้วนะครับทีนี้ เราก็จะเริ่มเขียนละ พอเราอ่านรอบแรกได้ปุ๊บเราเริ่มเขียนแต่ไม่ได้เขียนคำตอบ ยี่สิบนาทีต่อมาคือยี่สิบนาทีของการ การแยกแยะรายละเอียดนะการแยกรายละเอียด ท่านต้องแยกแล้วว่าตัวละครมีกี่คน คดีนี้เรื่องนี้ฟ้องเรื่องอะไร ทำสัญญาวันที่เท่าไหร่ ตัวท่านเองท่านต้องมีปากกาไฮไลท์ละท่านต้องไฮไลท์เป็นสีละท่านต้องไปไฮไลท์ข้อเท็จจริงละท่านต้องเขียนแล้วว่า ข้อเท็จจริงอันนี้ชื่อนี้ใครทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรท่านอาจจะเขียนแยกออกมาเป็นนายกนายขอนายคอ ท่านต้องเขียนแล้วว่าเขาฟ้องคดีวันไหน นะ ท่านต้องแยกรายละเอียดและยี่สิบนาทีนี้เป็นการเป็นการแยกรายละเอียดคือเป็นการอ่านเพื่อ เพื่อเอาข้อเท็จจริงและจะเอาไปเขียนและไม่ใช่อ่านแค่ทำความเข้าใจดังนั้นดังนั้นแยกรายละเอียดเนี่ยนะครับท่านจะต้องอ่านข้อเท็จจริง รอบสอง เนี่ยแสดงว่าท่านท่านอ่านข้อเท็จจริง ท่านอ่านข้อเท็จจริงเนี่ยรอบสองแหละ ถูกไหมฮะ ทีนี้ สามสิบนาทีต่อมา สามสิบนาทีต่อมาคือการเขียน เขียนสัญญา เขาให้ทำสัญญากู้ท่านต้องเขียนสัญญากู้ หรือถ้าเขาไม่ได้ให้เขียนสัญญากู้เขาให้ท่านเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามท่านต้องเขียน ดูนะฮะท่านต้องเขียนละ แล้วเขียนไม่ควรเกินสามสิบนาที อันนี้คือการทำข้อสอบข้อแรกอ่าเดี๋ยวผมจะผมจะขีดไว้ว่าเป็นข้อสอบข้อแรกของท่านนะ อ่าข้อสอบข้อแรกท่านได้แล้วไอ้ปรอัตนัยข้อแรกท่านมาแล้ว ท่านมาหนึ่งแล้ว ทีนี้พอท่านเขียนเสร็จ ท่านจำเป็นละต้องขึ้นเขียนฟ้อง ท่านจะไม่ขึ้นเขียนฟ้องไม่ได้นะท่านต้องขึ้นเขียนฟ้องประมาณ ห้าสิบนาที ห้าสิบนาทีเนี่ยท่านต้องทำฟ้องแพ่ง ท่านต้องทำฟ้องแพ่ง ฟ้องแพ่งแสดงว่าท่านอ่านข้อเท็จจริงมาสองรอบ ระหว่างที่ท่าน ทำฟ้องแพ่งนะ หรือระหว่างที่ท่านทำโนติสเนี่ย จริงๆเนี่ยนะครับท่านก็จะต้อง กลับไปดูข้อเท็จจริงอยู่เรื่อยๆเพราะท่านต้องใส่รายละเอียดมันถูกไหมฮะ ทีนี้ เท่ากับว่าท่านอ่านข้อเท็จจริงเป็นรอบที่สามแล้ว ท่านท่านต้องอ่านมันแน่นอนไม่มีทางที่ท่านจะท่านจะไม่อ่านมันไม่มีทางหรอก ผมขออนุญาตลบส่วนนี้นะฮะ แสดงว่าท่านต้องอ่านข้อเท็จจริงเป็นรอบที่สาม ใช่ไหมฮะแต่ไม่ได้อ่านหมดใหม่อ่ะอ่านแบบหาแล้วหารายละเอียดหาแบบหาข้อเท็จจริงมาเขียนใช่ป่ะ ท่านก็จะได้ข้อสอบข้อที่ข้อที่สอง ข้อที่สองของท่านมาแล้วนะ อันนี้อัตนัยนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ ท่านอาจจะต้องไปทำหนังสืออะไรอีกสักฉบับหนึ่งสมมุติข้อปีนี้หนังสือมาเยอะ ท่านก็จะใช้เวลาอีกสามสิบนาที ในการทำทำหนังสืออะไรสักอย่าง คือถ้าให้เขียนทั้งสัญญา ถ้าให้เขียนทั้ง notice เนี่ยแสดงว่าหนังสือมาสองอย่าง คือเป็นสัญญาอย่างนึงเป็นหนังสืออย่างนึงเป็นสัญญาอย่างหนึ่ง แต่ไม่รู้ล่ะ ท่านก็ก็ก็จะต้องจะต้องเขียนตรงนี้แหละ ท่านก็จะได้ข้อสอบ เอ่อท่านจะได้ข้อสอบข้อสามนะสมมุติเขาให้เขียนหนังสืออ่านหนังสือ หรือสัญญาอะไรก็ได้นะครับ ท่านก็จะได้เขียนข้อสอบข้อที่สาม ทีนี้เรามาลองเช็คกันดูซิว่า ท่านได้ข้อสอบไปแล้วสามเนี่ย ท่านใช้ไปแล้วกี่นาทีใช่ไหม ท่านลองดูซิ สามสิบตรงนี้มา ตรงนี้เป็นห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ท่านใช้ไปแล้วร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบอ่ะท่านไปดูซิว่าท่านจะเขียนอะไรอีก ท่านก็ไปคำร้องคำขอคำแถลง ท่านควรจะใช้สักประมาณสิบห้านาที ในการเขียนคำร้องคำขอคำแถลงนะคำร้องคำขอผมเขียนเท่านี้นะครับ ท่านจะได้ข้อสอบข้อที่สี่ ท่านจะได้ข้อสอบข้อที่สี่ ดูนะ เนี่ย ตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณร้อยเก้าสิบกว่านาที ข้อสอบข้อต่อมานะครับ อ่ะ เขาให้ท่านทำอะไรอีก ฟ้องอาญา ท่านควรใช้ฟ้องอาญาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ฟ้องอาญานะครับ ท่านจะได้คำตอบข้อที่ ข้อที่ห้า พอท่านทำฟ้องอาญาเนี่ย ท่านก็กลับไปอ่านข้อเท็จจริงอีกนั่นแหละ ท่านก็กลับไปหาข้อเท็จจริงอีก ไม่ได้แปลกเลยนะครับ แต่รอบนี้ท่านกลับไปหาข้อเท็จจริง ท่านไม่ได้อ่านแล้ว ท่านหาแบบ ท่านหาได้ ได้ง่ายกว่าเดิมอีก เพราะว่าท่านผ่านมันมาแล้วอย่างน้อยสามรอบถูกป่ะนะฮะ ทีนี้สิบนาที อ่ะดูซิว่าใช้เวลาไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย เวลามันจะหมดแล้วนะ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหม ร้อยเก้าสิบห้า เท่าไหร่ฮะ สองร้อยสิบห้า ท่านใช้ไปแล้ว สองร้อยสิบห้า นาที เรา เราเขียนเอาไว้ว่าเราใช้ไปแล้ว สองร้อยสิบห้า นาที เราก็บอกว่า สองร้อย นาทีเนี่ย เรามี สองร้อยสี่สิบ เรามี สองร้อยสี่สิบ ถามว่า เอาแล้วเราทำอะไรต่อ เราทำมัญญาทนายความ มัญญาทนายความท่านทำสัก สิบห้า นาทีก็พอ นะ มัญญาทนายความ ผมเขียนมัญญาสั้นๆอย่างนี้นะครับ ท่านจะได้คำตอบข้อที่ ข้อที่หก ฟึบ อ่ะ ท่านได้แล้วหกข้อ ท่านบวกไปอีก อ่ะ บวกไป สิบห้า เป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ท่านเป็น สองร้อยสามสิบ เอาละ สองร้อยสามสิบ นั่นหมายความว่าเวลาท่านเหลือแค่ สิบ นาที หกอันเนี่ยนะฮะ ท่านเขียนเสร็จหมดแล้ว ทีนี้ สิบ นาทีท่านทำอะไร ปรนัยเราทำไปแล้วนี่ฮะ ถูกไหมฮะ เราก็มาเดา ห้า ข้อที่เหลือ ห้า ข้อที่เหลือก็ ก็เดาเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ท่านคิดไม่ออกหรอก มากสุดท่านก็ตัดออกได้สอง choice สองตัวเลือก อีกสองตัวเลือกท่านต้องวัดดวง ห้าสิบ ห้าสิบ สิบ นาทีที่เหลือ เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บตกและตรวจทาน ท่านตรวจทานได้ไม่มาก ตรวจทานได้ไม่มากหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าท่านไม่ได้ฝนคำตอบ ท่านรีบฝน สามนาทีก็เสร็จ ยี่สิบ ข้อ ฝน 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 ห้านาทีก็เสร็จ อีก ห้า นาทีท่านมาเช็คดูซิว่า ท่านเขียนครบข้อไหม ท่านตรงไหนท่านสกปรกเกินไป ท่านเอาเทปลบคำผิดแต้มๆให้เรียบร้อย ท่านลืมเขียนชื่อหรือเปล่า เลขเข้าสอบท่านเขียนผิดหรือเปล่า ท่านไปเขียนสัญลักษณ์อะไรไว้หรือเปล่า เขาจะตัดคะแนน ท่านทำได้แค่นั้น หมดร้อยยี่ เอ่อ สองร้อยสี่สิบ นาที สี่ชั่วโมง ท่านไม่มีเวลาแม้แต่จะขออนุญาตไปปัสสาวะ หรือว่านั่งพักหายใจ อันนี้คือการทำเวลาแบบตึงเปี้ยเลย ถามว่าแล้วถ้าติวเตอร์ช่วยแก้ได้ไหม แนะนำได้ไหมว่าอะไรที่ลดเวลาได้หรือทำให้เวลาตรวจทานมันมีเยอะ คือการตรวจทาน สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ยครับ ไม่มีโอกาสนะครับ ถ้าท่านเขียนอะไรผิดท่านอย่าลบนะครับ ถ้าลบท่านศูนย์เลย เพราะท่านเขียนใหม่ไม่ทัน ท่านพอเข้าใจที่ผมพูดไหมฮะ ท่านต้องปล่อยเลยตามเลย ถ้าท่านเหลือเวลา ถ้าท่านเหลือเวลาตอนท้าย สิบ นาทีเนี่ย ท่านต้องปล่อยเลยตามเลย ถ้า ถ้าท่าน ถ้าท่านอยากมีเวลาตอนท้ายเอาไว้แก้ไขปัญหาเยอะๆเนี่ยนะฮะ ท่านเหลือ สิบ นาทีไม่พอ ท่านต้องไปลดเนี่ย ท่านต้องไปลดตัวนี้ ท่านต้องไปลดตัวนี้เหลือ ยี่สิบ ท่านจะได้บวกเพิ่มมา สิบ ตรงนี้ท่านจะเป็น ยี่สิบ ถูกป่ะ ถามว่าลดอะไรได้อีก ลดอะไรได้อีก ท่านไปลดตรงนี้เหลือ ยี่สิบ ท่านจะได้ตรงนี้มาเป็น สามสิบ ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าท่านเขียนอะไรผิดท่านยังแก้ได้ สามสี่ บรรทัด ห้า บรรทัดเนี่ยทัน เขียนทันครึ่งชั่วโมง ถามว่าลดอะไรได้อีกติวเตอร์ ท่านลดตรงนี้ได้ ถ้าลดตรงนี้ได้อีก สิบ ท่านจะได้ตรงนี้เป็น สี่สิบ ท่านวางแผนแล้วกันว่าท่านจะทำอะไรเท่าไหร่ยังไง แล้วถ้าเกิดท่านเขียนแล้วปรากฏว่ามันเกินเวลา สมมุติว่า เอ่อ ตรงนี้เหลือ ยี่สิบ นะครับ ขอโทษเนี่ย ตรงนี้ลด ลดไป สิบ เหลือ ยี่สิบ สมมุติว่าท่านเขียนเนี่ย ท่านเอาฟ้องแพ่งไว้ ห้าสิบ นาที ปรากฏ ห้าสิบ นาที ท่านเขียนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแล้วเป็นติวเตอร์หนุ่ย ติวเตอร์หนุ่ยทำไง ทิ้งฮะ ปล่อยฟ้องแพ่งไว้งั้นน่ะ ผมเว้นที่เอาไว้สัก ยี่สิบ บรรทัด หรือ สิบ บรรทัด อ่ะ ยี่สิบ บรรทัด ผมจะเขียนเสร็จอยู่แล้ว ประมาณ สิบ บรรทัดเนี่ยเสร็จ ผมขึ้นข้อใหม่ ผมจำเป็นต้องรักษาเวลาพวกนี้ ผมจะจับเจ้าอยู่จมกับฟ้องแพ่งจนมันกินเวลาไปชั่วโมงครึ่งไม่ได้ เพราะว่าผมมีข้ออื่นที่จะต้องรักษา ปรนัยผมยังเหลือ สี่ ข้อ ห้า ข้อ ผมยังต้องกลับไปเดาเพื่อที่จะฝนอยู่ ผมเดาผมก็ไม่ได้นั่งเดาแบบประเภทที่ว่าดิ่ง ดิ่งสี่ ข้อสี่หมดเลยไม่ใช่ ผมก็ตัดออกสองอัน เหลือสองอันเดาอย่างน้อยก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แหละ นี่คือ นี่คือวิธีการจัดเวลา ฟ้องแพ่งนี่ให้เยอะมากนะฮะ ให้ ห้าสิบ นาทีนี่ผมคิดว่าเยอะมาก เยอะมากนะฮะ ถ้าเป็น เอ่อ การเขียนมันก็เมื่อยมือ ห้าสิบ นาทีท่านต้องเขียนยิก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 เลย แล้วต้องเขียนคิดทุนทรัพย์ด้วยนะฮะ ฟ้องอาญาเนี่ยน่าเป็นห่วงว่า ยี่สิบ นาทีท่านจะทำทันหรือเปล่า แต่มันยากอะทัน สิบห้า นาทีอะทัน คำร้องคำขอคำแถลง สิบห้า นาทีทัน ส่วนหนังสือสัญญาอันเนี้ย เอ่อ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเนี่ยทันนะครับ อย่างไรก็ตาม สอง อันแรกเนี่ยมันลด มันลดได้ไม่มากหรอก เพราะยังไงท่านก็ต้องอ่าน ไอ้ปรนัยเนี่ยมันลดได้เพราะว่ามันอาจจะไวกว่านั้น แต่ข้อเท็จจริงยังไงท่านก็ต้องอ่าน ยี่สิบ นาทีท่านอ่านหนังสือจบไหม สามหน้า สามหน้า น่าจะเทียบก็ประมาณ สามหน้า เอ สี่ อ่ะ สมมุตินะครับ ท่านอ่านจบ ท่านเชื่อผม ยี่สิบ นาทีแรกสำคัญนะ ท่านปรับตัวกับสภาพของการทำข้อสอบความตื่นเต้นได้ไหม อย่างผมเนี่ยเป็น เป็นผมถ้าผมตื่นเต้นเนี่ยผมจะเขียนไม่ออกมือมันจะแข็ง แล้ว แล้วเหงื่อมันจะแตก ถ้าเกิดมันตื่นเต้นเนี่ย แล้วมันก็จะหนาว มันจะกังวลนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องเผชิญ และท่านต้องปรับตัวให้ได้ นี่คือการแบ่งเวลานะครับ การแบ่งเวลาให้ ให้ดีเลยล่ะว่า เอ่อ จะสามารถทำข้อสอบได้เนี่ย ท่านต้องแบ่งเวลาเป็นแบบนี้ ถ้าท่านไม่แบ่งเวลาซะเนี่ย ทำไม่ได้ สองร้อยสี่สิบ นาที ถ้าสูญเสียไปนะครับ ไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะ สิบ นาทีเนี่ยจบเลย ท่านไม่ทันแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ในส่วนของการ ของการแบ่งเวลานะครับ ในส่วนของการแบ่งเวลาในการทำข้อสอบ